นี่จะเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วง สิบห้า วัน หลังจากที่คุณได้เจอไพ่กองนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะ ตัวตนของคุณกำลังจะเป็นอย่างไร พลังงานของคุณในช่วง สิบห้า วันข้างหน้านี้ เรากำลังจะมีความโชคดี มีโชคลาภ มีโอกาสดีๆใหม่ๆเข้ามา หรือตัวตนของคุณนั้นจะมีข่าวดีในเรื่องอะไร วันนี้แม่หมอมีไพ่ด้วยกันทั้งหมด สอง กองนะคะ ให้คุณลูกดวงสามารถเลือกได้นะ นี่คือพลังงานของไพ่กองที่หนึ่งค่ะ และนี่คือพลังงานของไพ่กองที่สองนะคะ ให้คุณลูกดวงเลือกกองหน้าไพ่ที่รู้สึกว่าชื่นชอบที่สุด จากนั้นเราไปฟังคำทำนายกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านที่เลือกพลังงานไพ่กองที่หนึ่งค่ะ เรามาดูกันนะคะ ตัวตนของคุณพลังงานของคุณจะเป็นอย่างไร ในช่วง สิบห้า วันนี้นะ ตัวของคุณจะมีข่าวดีในเรื่องใด ตัวตนของคุณกำลังต้องเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะ ถ้าคุณมองว่าพลังงานของไพ่กองนี้เป็น energy ของคุณ เป็นพลังงานของคุณสามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานดีๆไปได้เลยนะคะ สองใบแรกนะคะ คุณลูกดวงได้ไพ่ Six of Swords นะคะ แล้วก็ได้พลังงานของ The World นะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คุณกำลังจะเจอการเปลี่ยนแปลง Five of Cups นะคะ แล้วก็ได้ Nine of Wands คุณกำลังจะหลุดพ้นจากอะไรบางอย่างที่คุณอึดอัดมาอย่างยาวนานค่ะ บางคนอาจจะมีการ move on ออกจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลใจเครียดเสียใจ หรือเป็นสิ่งที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับการแบกรับภาระนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องราวของหนี้สินการเงินชีวิตนะคะ แล้วก็อุปสรรคต่างๆเนาะ แม่หมอมองว่านะคะ ในช่วง สิบห้า วันข้างหน้า จากนี้ไปตัวตนของคุณกำลังจะได้กำเนิดเกิดใหม่นะ ตัวของคุณจะมีการหันหลังให้เกี่ยวกับเรื่องราวของความวุ่นวายนะคะ คุณจะเดินออกมาจากในสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณเศร้า เครียดกังวลใจ แล้วก็มีความรู้สึกอึดอัดนะคะ หรือเป็นสิ่งที่คุณอดทนมาอย่างยาวนานนั่นเอง ในบางท่านจะมีโอกาสที่ตัวตนของคุณนั้น อาจจะได้เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ อาจจะเป็นการเดินทางไปยังต่างประเทศ อาจจะเป็นการเดินทางไปยังต่างจังหวัดนะคะ หรือตัวของเรานั้นจะหันหลังให้กับความทุกข์ใจนะคะ แล้วก็เดินหน้าไปเติมความสุขอะไรบางอย่างให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ในบางท่านอาจจะมีแนวโน้มของการเดินทางไกลนะคะ หรือว่าเราอาจจะพาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะ แล้วก็พักผ่อนจิตใจหลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยมาอย่างยาวนานนั่นเองนะคะ ได้พลังงานของ Six of the Pentacles นะคะ และพลังงานของ Queen of Wands และเก้าถ้วยแม่หมอรู้สึกว่านะคะ ตัวของคุณจะมีโอกาสที่เราจะเติมความสุขให้กับตัวเองนะอะไรก็ตามที่ทำให้เราทุกข์เครียดคิดมากกังวลใจ ตัวของคุณอาจจะมีการเคลียร์สิ่งเหล่านั้นออกไปจากหัวใจของคุณ แล้วก็เดินหน้าที่จะเติมเต็มความสุขให้กับตัวเอง เป็นช่วงระยะเวลาที่เราจะกระตือรือร้นนะคะ ที่จะมองหาความสุขนะคะ ให้กับตัวตนของคุณ และเป็นช่วงที่คุณจะปลุกไฟของตัวเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ อะไรบางอย่างที่ไม่เคยทำงานอะไรบางอย่างที่ไม่เคยไปจัดการนะคะ หรือไม่ก็อะไรบางอย่างที่ค้างคาคาราคาซังมานาน อาจจะมีการที่เราลุกขึ้นมาปฏิวัตินะคะ พยายามที่จะกลับมาเป็นคนที่กระตือรือร้นขยันเข้มแข็งมากขึ้นแม่หมอรู้สึกว่าคุณจะเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับเป้าหมายของตัวเอง หลังจากที่เราได้สลัดความทุกข์ใจอะไรบางอย่างทิ้งไป และเป็นช่วงระยะเวลาที่ตัวของเรานั้นอาจจะมีการออกไปทำบุญทำทานนะคะ บางคนอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณจะแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่นออกไปทำบุญทำทานสร้างสมบุญกุศล ในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าตัวตนของคุณนั้นมีความรู้สึกทุกข์ใจหรือเศร้าใจ เราอาจจะเจอว่ามีใครบางคนที่เข้ามา support มีใครบางคนที่เข้ามาให้กำลังใจ มีใครบางคนที่เข้ามาเติมเต็ม energy ให้กับคุณนะคะ ดังนั้นแม่หมอจึงมองว่าในช่วง สิบห้า วันหลังจากนี้จะเป็นช่วงเวลาของการชาร์จแบต และเป็นช่วงระยะเวลาของการปล่อยวางสิ่งที่อึดอัดมาอย่างยาวนาน และได้เวลาแล้วที่คุณจะบอกรักตัวเองมากขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะ พลังงานของไพ่ใบชาอยากบอกอะไรกับคุณค่ะ Ladder นะคะ Climbing towards success นะ ได้เวลาที่คุณจะปีนป่ายนะคะ ไปหาอะไรบางอย่างที่นำคุณไปสู่ความการประสบความสำเร็จหรือการ success นั่นเองนะคะ ได้ไพ่ The Spear นะคะ Heart Heartache over what you no longer love นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเรากำลังเจ็บปวดใจกับการสูญเสียอะไรบางอย่างที่เราเคยมี สูญเสียอะไรบางอย่างที่เราเคยเป็น อาจจะมีการรู้สึกปวดใจได้นะคะ กับการที่เราอาจจะปล่อยสิ่งเหล่านั้นออกไปเนาะ และใบสุดท้าย Boat นะคะ Money or property to an inheritance winning or windfall นะคะ ตัวตนของคุณจะมีโอกาสที่ตัวของคุณนั้นจะได้รับการเงินมรดกทรัพย์สินนะคะ การประสบความสำเร็จการได้รับชัยชนะ หรือโอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาค่ะ ในบางคนแม่หมอมองว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์การถูกหวยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณอาจจะได้รับมรดกทรัพย์สินหรือมีเงินฟุกๆที่ไม่ได้คาดคิดเข้ามา นี่คือพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งและนี่จะเป็นพลังงานตัวตนของคุณใน สิบห้า วันนี้ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานดีๆนี้ไปเป็นของคุณได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพลังงานไพ่กองที่สองนะคะ เรามาดูกันนะคะ ตัวตนของคนที่เลือกไพ่กองที่สอง คุณกำลังจะดึงดูดพลังงานใด และสิ่งใดเข้ามาในช่วง สิบห้า วันนี้ค่ะ ตัวของคุณจะเจอการเปลี่ยนแปลงและจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรบ้างนะคะ ใบแรกค่ะ The Temperance สัญญาณของการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้น Two of Cups ว้าว Page of Wands และได้ Energy นะคะของไพ่ Knight of Wands นะคะ ได้ Knight of Wands เหมือนกองแรกเลยเนาะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นไปในเส้นทางที่เหมาะสมสำหรับคุณ โดยเฉพาะเรื่องของความรักค่ะ ความรักจะมีแนวโน้มที่จะได้เริ่มต้นใหม่หรือได้กระทำอะไรบางอย่างใหม่ๆ หลังจากที่อึดอัดหรือพยายามมาอย่างยาวนานนะคะ ตัวตนของคุณใน สิบห้า วันนี้นะคะ คนโสดจะเจอกับเนื้อคู่คู่ครอง เจอใครบางคนที่ใช่ที่อาจจะเข้ามามีอิทธิพลต่อใจของคุณ หรืออาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงความรู้สึกหรือเส้นทางหัวใจของคุณ บางคนจะมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันกับใครบางคน ซึ่งคุณอาจจะมีปัญหากันมาอย่างยาวนานนะ หรืออาจจะเป็นมิตรภาพนะคะ อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นคนในครอบครัว หรือคู่ค้าหรือใครบางคนที่ทะเลาะกัน บอกเลยว่าใน สิบห้า วันนี้ ตัวตนของคุณอาจจะมีการหันหน้ามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในขณะที่คนโสดอาจจะมีโอกาสได้เจอกับใครบางคน ซึ่งเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ซึ่งพลังงานนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือว่าเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็เป็นไปได้ค่ะ รวมไปถึงสำหรับใครบางคนที่ค้าขายนะคะ คุณจะเจอกับ มิตรภาพหรือคู่ค้าหรือ partner ที่คู่ควร ที่อาจจะเข้ามามีตัวตนกับคุณนะคะ อย่างชัดเจนเลยนะ หลังจากที่คุณอาจจะพยายามหา partner หาหุ้นส่วน หาใครบางคนมาร่วมงานกับคุณนั่นเองนะคะ รวมไปถึงแม่หมอมองเห็นว่าตัวของคุณจะมีการเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างใหม่ๆนะหรือไม่ก็ตัวของคุณอาจจะมีการขยับ step เรื่องราวของความมั่นคงไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ หลังจากที่ตัวตนของคุณนั้นอาจจะเหน็ดเหนื่อยหรืออึดอัดใจอะไรบางอย่างมาอย่างยาวนานนั่นเองเนาะ ตัวของคุณจะมีการเติมเต็มพลังงานที่ดีให้กับตัวของคุณนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ใครบางคนที่มีคนคุยหรือสถานะไม่ชัดเจนเนาะ แม่หมอมองว่าสถานะนี้นะคะ ความรักครั้งนี้จะมีแนวโน้มในเรื่องราวของความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะมีการตกลงปรงใจที่จะคบกันหลังจากที่คุณพยายามปรับตัวปรับใจเข้าหากันมาอย่างยาวนาน งานที่คุณทำอยู่นะคะ หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณพยายามอยู่นั้น จะมีโอกาสที่จะใกล้ประสบความสำเร็จแล้ว ขอให้คุณเดินหน้าต่อไปค่ะ ดังนั้นกองที่สองเด่นเรื่องหัวใจความรักจะเปลี่ยนแปลงไปดีขึ้น จะมีใครบางคนมาดามใจคุณคนรักกันอยู่แล้วจะยิ่งรักกันหวานชื่น ใครบางคนที่ทำงานมาอย่างหนักนะคะ ใกล้แล้วที่คุณจะประสบความสำเร็จในเป้าหมายของชีวิตหลังจากที่คุณอดทนทำมาอย่างยาวนาน Page of the Pentacles นะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ Knight of Cups นะคะ แล้วก็ได้พลังงาน King of the Pentacles นะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองเด่นมากในเรื่องราวของการเงินนะคะ คุณจะเจอกับใครบางคนซึ่งเด็กกว่าคุณอาจจะนำเอาข่าวดีทางด้านโอกาสและการเงินมาให้นะคะ และจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณจะมีความสุข คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณถูกใจ คุณมองว่ามันเป็นพลังงานที่ใช่สำหรับคุณและคุณอาจจะเจอ กับการมาถึงของใครบางคน ซึ่งอาจจะนำในเรื่องราวของความมั่นคง ความมั่งคั่งทางด้านการเงิน หรือประสบการณ์นะในเรื่องราวของการบริหารเงิน และก็อาจจะเป็นใครบางคนที่เข้ามามีอิทธิพลทางด้านการเงินการทองของคุณนะคะหรืออาจจะเป็นตัวของคุณเองที่จะมีความสุขกับสิ่งที่เราหามาอย่างยากลำบาก เราจะรู้สึก enjoy กับการใช้ชีวิตในช่วงนี้นะคะ สุดท้ายนี้ไพ่ใบชาอยากจะบอกอะไรกับคุณค่ะ Dog barking advice from a friends คุณอาจจะได้รับคำแนะนำนะคะ จากเพื่อนฝูงจากคนรอบข้างของคุณ หรือคุณควรที่จะฟังคำแนะนำจากเพื่อนรักของคุณบ้างนะ Lightning นะคะ control your anger or you'll be sorry สิ่งที่คุณจะต้องอดทนก็คือการควบคุมในเรื่องราวของอารมณ์โกรธ เสียใจและผิดหวังค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ coins นะคะ money will be coming to you ค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ สอง คุณกำลังจะมีข่าวดีทางด้านการเงิน ที่กำลังจะพุ่งตรงเข้ามาหาคุณนะ นี่คือพลังงานของคุณค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็น energy ของคุณตรงกับสถานการณ์ของคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับ